ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NTL Channel นะครับและนี่อยู่ในรายการ Meeting นะครับทุกคนก็วันนี้พามา Meeting กลุ่ม Giorno นนทบุรีนะครับทุกคนเดี๋ยว เราพาไปดูบรรยากาศงานกันครับทุกคน นี่ครับทุกคน อันนี้คือภาพบรรยากาศงานนะทุกคน คน มาเยอะมากเลยเนอะ มีของกลุ่มลีด ด้วยครับทุกคนนี่มีฝั่งนี้ด้วย มาเต็มเลยทุกคน นี่ครับทุกคนคนมาเรื่อยๆ แต่สีขาวเยอะสุดเลยทุกคนดูเลย สีขาวเยอะสุดๆเลย ทยอยมากันเรื่อยๆทุกคนเลย มีของกลุ่มลีดด้วยนะทุกคนกลุ่มลีดก็มา นี่ เจ้าของร้านเฟียสไฮเปอร์คาร์บอนนะครับเมื่อกี้ มา meeting กันเฉยๆนะทุกคนไม่ได้มีกิจกรรมอะไรนะครับ แค่มา นั่งถ่ายรูปเล่นกันครับทุกคน มากันเรื่อยๆนะทุกคน เดี๋ยวโผล่มา เดี๋ยวโผล่มาเดี๋ยวโผล่มา นี่ครับทุกคน ตอนนี้เต็มไปหมดเลย มีแต่สีขาวนะเลยครับทุกคน เยอะจัด สีขาวเยอะจริงทุกคนดูเลยเต็มไปหมดเลยนี่มาอย่างฝั่งนี้ แล้วก็มีฝั่งนู้นด้วยนะทุกคนนะฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นฝั่งตรงข้ามนู้น มากันเรื่อยๆทุกคน มากัน เยอะแยะเต็มไปหมด มีเลยกลุ่มนี้มาอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับทุกคน คนเยอะมากครับทุกคน นี่ครับทุกคนเจอสายคีนอีกคันหนึ่งนี่เป็นไง สายคีน เจอสายคีนอีกแล้วนะครับทุกคนนี่ แล้วก็มีฝั่งโน้นนะครับทุกคนนะฝั่งโน้นก็สายคีน นี่คันนั้นเขาเหมือนเจ้าสีหมอกเลย เห็นปะ เห็นปะทุกคนเนี่ย สีขาวเยอะมากทุกคน เดี๋ยวผมให้ดูมุมนี้ เป็นไงโคตรเยอะทุกคนตีขาวอ่ะ ตีขาวเยอะมาก เนี่ยแล้วก็ทยอยกันมาเรื่อยๆเลยทุกคน นี่ทยอยกันมาเรื่อยๆ โอ้มาเต็มเลย เต็มไม่ว่าผมออกไม่ได้นี่แหละประเด็น นี่ทุกคนเจอสายคีนอีกคันหนึ่งนี่สายคีน คีนอีกคัน ได้หมด นี่ครับทุกคนเดี๋ยวเราพาเดินชม แต่ละคัน นี่เดี๋ยวนี้เขามีแบบว่าทำแบบทูโทนด้วยนะทุกคนนี่ สองคันเลย คันนี้เต็มลำ นี่ครับทุกคนเยอะมากเนี่ยผมชอบคันนี้มากเลย สีส้มตัดล้อขาวผมว่าสวยดีนะ นี่ครับทุกคนเยอะจนมาถึงตรงนี้เลย นี่มีของขายด้วยทุกคน มีของขายด้วยทุกคนดู นี่ครับพาเดินชมต่อเมื่อกี้ไปดูของแต่งรถมา ก็นี่ครับทุกคนเขากำลังทยอยกลับกันแล้ว เรารอพวก ข้างหน้าเราออกก่อนนะครับทุกคนเพราะออกตอนนี้เราออกไม่ได้ นะครับ ก็เดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วทุกคนเพราะว่ามันไม่มีอะไรเพราะเดี๋ยวก็กลับแล้วครับทุกคน นี่ครับทุกคน คนมา เรื่อยๆเลย รถเต็มไปหมดนะครับทุกคนแต่ก็ยังเป็นสีขาวที่เยอะสุดอยู่นะครับทุกคน เยอะมาก เนี่ยทุกคนมากันยันเวฟนี่เยอะมากเจียโน่เยอะมากทุกคน มากันเยอะมากนะครับทุกคน เต็มไปหมด ก็ถ้าใครชอบ คลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วไว้ เราจะไปงาน meeting ไหนพาไปออกทริปไหนไว้รอติดตามชมครับไปแล้วเจอกันทุกคน อันนี้ก่อนกลับเรานะครับทุกคน พ่อมานะครับทุกคนเนี่ยก่อนกลับเนี่ยทยอยทีนี้ทยอยหนีกลับกันหมดเลยทุกคนดูดิ ทีนี้ทยอยหนีกลับกันหมดเลยอ่ะ